ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming กันอีกครั้งนะครับผมเราก็อยู่กันในเกม Diablo สี่ เอ่อเป็น Expansion Vessel of Hatred นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูบิวที่เล่นอยู่ตอนนี้นะก็น่าจะเป็นบิวที่จบแล้วเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนจากอีกบิวหนึ่งมาเพราะว่าอีกบิว อีกบิวมันอีกบิวเป็นสายเขียวครับผมเป็นเอ่อ Touch of Death นะครับผมแต่ว่า มัน มันก็เหมือนมันก็เหมือนจะเก่งแต่พอเปลี่ยนมาเล่น build นี้แล้วมันเก่งกว่าครับเออนั่นแหละเราก็เลยจะเปลี่ยนไปเลยก็ build ที่จะมาดูวันนี้จะเป็น build ควยวอลเล่ครับผมเนี่ยผมอ่านนี้จริงๆอ่านว่าควยวอลเล่ครับผมนะ <laughs> เราไปดูกันเป็น build ที่ โกงที่สุดละผมว่ามันโกงมากโกงเกินไป มันคงกะให้เราเล่นอาชีพใหม่นั่นแหละเออมันก็เลย จัด build meta เป็น build โกงให้เรามันครบเครื่องครับผมสำหรับ build นี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเราต้องไปที่เราต้องไปที่ อ่า เคียววาชาดครับผม เพราะว่ามีหุ่นฟางอยู่ที่โน่น เรามาดูกันก่อนว่าบิวนี้มันเป็นไงเนาะคือถ้าคุณไปดู YouTube ดูอะไรคุณจะเห็นแต่ว่าคนเขาจะเล่นกันแต่บิวนี้เพราะว่ามันเป็น build meta ที่ เก่งแล้วก็โกงสุดแล้วครับผม บิวอื่นมันเป็นบิวลองเล่นเพื่อความสนุกหรืออาจจะเป็นเล่นเป็นทางผ่านอย่างงี้เพราะตอนแรกผมก็เล่นสายเขียวมา ผมว่ามันเท่ดีสายเขียว ตีจนเมื่อยครับผมไหมตีจนเมื่อยพอมาเปลี่ยนเป็นบิวนี้โอ้โห กูหนังชีวิตมาทำไมวะ เดี๋ยวเรามาดู gameplay ของ build นี้กันก่อนว่าเออว่ามันเป็นยังไงก็ แต่ไอ้ spiritborn เนี่ยไอ้คลาสใหม่เนี่ยมันเล่นง่ายมากครับผมเพราะว่ามันจะใช้แค่ skill เดียวที่เหลือเนี่ย เออเราจะใช้แค่ skill แค่ skill เดียวเออเราใช้ core skill skill เดียวแล้วที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น skill ที่ไม่ต้องเล็งไม่ต้องห้ามอะไรมันมันคือ skill buff ทั้งหมดครับผมเพราะฉะนั้นน่ะ เราสามารถที่เหลือเนี่ยเรากดรัวๆได้เลยพอ mana พอ cooldown มันเสร็จเราก็กดรัวๆได้เลยเพราะฉะนั้นผมก็ใส่ macro ไปครับผมนะ แล้วส่วน skill เราก็คอยแค่เราแค่คอยเดินแล้วก็คอยสะบัดปีกอ่า สายเขียวก็เหมือนกันว่าสายเขียวก็แค่กด Touch of Death ธรรมดาเออ นี่ก็เดี๋ยวมาดูวิวตัวนี้ก็เราก็จะกด buff ทั้งหมดครับผมแล้วก็ เวลาฟาร์มก็แล้วกด buff ทั้งหมดทุกอันเห็นไหมจากนั้นเราก็แค่คอยเดินแล้วกดคลิกขวาสะบัดปีกไปครับผมนี่ นี่คือสิ่งที่ได้อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ Torment สี่นะครับ นี่มันขึ้นเป็นร้อยล้านผมไม่เป็น เนี่ยมันขี้โกงเนี่ย อะไรโอ้โห แตกมาครับผม ลงพิษได้เอ่อ แปดสิบกว่าเก้าสิบได้เก้าสิบน่าจะได้ครับผมแต่ว่าไม่ได้ลง ดูเลข damage ครับ ผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันอ่ะ อ่ะ ปะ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  ตีแรง ตีไว อ่ะตีแรงตีตีแรงตีไวถึก ตีแรงตีไวถึกเคลียร์มอนหนูเคลียร์ สู้บอส มันได้ทุกอย่างครับผม ขอบอกข้อเสียข้อเสียอย่างเดียวของ อ่า spiritborn นะครับผมคือ มันบังคับยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันสู้เนี่ย มันจะโดดเข้าไปหาครับผมเออเวลามันสู้อ่ะมันจะโดดเข้าไปหามอนถามว่าดีไหมก็ดีเวลาที่เราฟาร์มมันก็มันจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะโดดเข้าไปตีมอนโป๊ะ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 แต่ข้อเสียคือเวลาเราต้องเอ่อหลบ skill ที่เป็น area ของบอสเนี่ยมันมันทำให้มันทำให้ยากครับผมหลบไฟหลบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเรามันจะพุ่งเข้าไปโชะโชะโชะอย่างเงี้ยอ่า งั้นก็ไปดูการทำงานของบิวนี้กันครับผม อ่าก่อนอื่นแล้วถ้าเราอยากจะเล่นบิวนี้อ่ะเราไปเปิดเว็บ Google ครับผม Google แล้วก็ อ่าเข้า เอ่อ ดี สี่ build dot จี จี เว็บนี้น่าจะดูง่ายสุดแล้วครับผมเข้ามาปุ๊บอ่ากดที่ Meta Build เนาะ นี่กดตรงนี้ปั๊บ ปั๊บเสร็จแล้วคุณก็เลือกอาชีพก็คือ SPIRITBorn ครับผมปึ้ง แล้วก็ถ้าคุณช่วงเก็บเลเวลคุณก็ดูหน้านี้เลเวลมันก็บอกว่าอ่าช่วงเก็บเลเวลคุณอัพอย่างนี้นะเพราะว่า คืออ่า skill point กับ item คุณยังไม่พอที่จะทำบิวอ่าเขาก็ให้เก็บเลเวลอย่างนี้ไปก่อนอย่างผมเก็บเลเวลมาผมก็ใช้อ่าผมใช้บิวนี้เก็บเลเวลก็คือจะใช้ skill touch เนี่ยไอ้ test touch เนี่ยอ่าเป็นตัวหลัก ตีตีตีแล้วที่เหลือก็เสริมเข้าไปเพราะว่ามันเป็น basic skill ที่มันจะเป็นการตีให้ได้ mana เนาะมันไม่ได้ใช้ mana แต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เนี้ยรี mana นั่นแหละแต่พอมี mana เขาก็กดสะบัดขนนกซึ่งมันผมขี้เกียจสะบัด ผมก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ไปเลยนะนะ ต่อไปมาพอเข้าถึง build end game ก็จะมี อ่าไอ้ควยวอลเล่เนี่ยมันมีสองอันครับผมมันมีแบบธรรมดากับแบบ overpower เนาะแล้วแต่เลยแต่จริงๆอ่ะมัน เอ่อ build นี้ build นี้ build นี้อ่ะมันมันไม่ได้ต่างกันครับผมมันใช้ของหลักๆเหมือนกันนั่นแหละอย่างผมเล่นอันเนี้ยผมก็เปลี่ยนมาบิวนี้ผมก็ไม่ได้แทบไม่ได้เปลี่ยนของอะไรเลยครับผมก็ใช้ของเดิมเนาะสามารถเปลี่ยนได้เลยง่ายๆเพราะว่าไอ้ spiritborn เนี่ยมันใช้แค่ไม้เท้าหนึ่งอันแค่นั้นแหละจริงๆอ่ะ มันสามารถเล่นได้ละ เพราะบางทีถ้าเราไปเล่นตัวอื่นเนี่ยเอ๊ะมันจะต้องใช้ unique ชิ้นนี้แล้วต้องใช้อีกชิ้นนั้นชิ้นนั้นถึงจะทำให้มันทำงานแบบนั้นได้แต่เนี้ย พอเปลี่ยนไม้เท้าปุ๊บอะคุณสามารถฟาร์มแบบ ฟาร์มแบบเทพได้เลยอ่ะเออเปลี่ยนปุ๊บพังงาดปั๊บอ่ะอย่างผมผมดูเป็น อ่า ควยวอลเล่ overpower นี่นะครับผมมา ไป การล็อกเหมือนเดิมครับผมเขาก็จะมีให้เลือกตรงเนี้ย ว่าเออเรา จะใช้อันไหนเพราะว่ามันแตกย่อยนี่เมื่อคืนแม่งมีมาใหม่อีกละเป็นตัว อ่า Resolve Stacking ครับผมเคลียร์พิษชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งมันมันไม่ใช้มันไม่ใช้ตัว Mystic Item นะครับผมหรือว่าของสีม่วงนั่นเองดูดิมันโหดมาก แบบ damage สี่พัน ล้าน สามพัน ล้าน สี่พัน ล้านเนี่ยแต่ตอนนี้ที่ผมดูอยู่จะเป็นตัวอ่า ตัวนี้อ่าพี่สองร้อยบอสคิวหรือว่าอ่าตัวนี้อ่าตอนนี้ผมว่าจะทำหมวกครับผมอ่าตอนแรก ตอนแรกเราก็ดูอันนี้แหละ เออ ตอนแรกเราก็ดูเป็นตัวนี้ครับผมเออ พอผมกำลังจะ craft เสื้อกำลังจะ craft เสื้อแม่งบิ้วใหม่ออกครับผม <laughs> แม่งเปลี่ยนไปใช้หมวกเออนี่นี่นี่กำลังจะกำกำลังจะ craft หมวกครับผมบิ้วใหม่ออกมาอีกแล้ว บิ้วใหม่ออกมาไม่ใช้ของอีกแล้วอ่ะ สำหรับใครที่ดูไม่เป็นนะครับผมก็ดูง่ายๆนะคุณอยากได้อันไหน อ่าคนก็ถ้าเล่นใหม่ก็ อาจจะมาตรงนี้เลยก็ได้เพราะว่าแต่ไม่รู้ว่ามันทำได้ตรงไหนนะเพราะผมไม่เคยเล่นเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ของม่วงเนาะ แต่ถามว่าของม่วงจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นครับผมมันไม่ใช่ว่าต้องมีถึงจะทำได้อ่า ก็คือสามารถเล่นได้แค่พอมีของแบบนี้คุณจะดันได้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นดัน damage ได้สูงขึ้นแค่นั้นเอง ก็กลับมาดูที่เกมเรา ปุ๊บอ่ะดู สิ่งสำคัญแรกๆกากๆธรรมดาเลยของบิวนี่คือ มันจะต้องยิงได้ตลอดเวลาครับผมเพราะฉะนั้น ก็คือแค่ ตอนแรกคุณเป็นบุคคลธรรมดาใช่ไหม <laughs> คุณเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยคุณจะฟาร์มไม่ได้คุณจะฟาร์มยาก ช่วงเก็บเลเวลอ่ะเราก็จะฟาร์มยากเนาะเราก็จะใช้อ่า เลือกเอาว่า อย่างผมนะผมก็ใช้ skill นี้ตีมาเรื่อยๆครับผม ตีมา skill นี้บวกกับ buff นู่น buff นี่ตีมาเก็บเลเวลเพื่อที่เราจะหาไม้คาถาหรือถ้าใครมีเพื่อนขอจากเพื่อนก็ได้เพราะว่ามันหาง่ายครับผมคาถา ก็คือคาถาอ่า เคปเล็ก เคปเล็กเคปเล็กเก้เคปเล็กคาถานี้แหละ เพราะว่า พอใส่คาถาปุ๊บ มันจะทำให้เรา ใช้ core skill แบบที่มันไม่ใช้ mana ครับผมเออ มันคือการที่แบบว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนครับผมผมบอกเลยนะจากตอนแรกตอนแรกนะทรมานสุดๆมันคือตอนแรกทรมานเพราะว่ามันตีเบาครับผมเออ มันตีเบาโป๊ะปะโป๊ะปะ มันจริงอะไม่ตายสักทีอะมีแต่เสียงโอ้อาโอ้อาเขาบอกไม่ตายเออ <laughs> คาถาหาจากไหนหาง่ายสุดให้ไปสุ่มของครับผม เอ่อหา หาง่ายสุดให้ไปสุ่มจาก สุ่มจากถุงอะครับ สุ่มจากถุงที่เราใช้เราจะใช้เหรียญม่วงเนาะ นี่ไอ้ถุงนี้ ขี่ม้าไฟก่อนซื้อมาตั้งเท่าไหร่ เติมไปสามร้อยฝ่าเนี่ย Battle Pass อันเก่าครับ อ่านี่ เออไอถุงไหนอ่าคนนี้ เอ็น พี ซี ที่เป็นถุง ปึ๊ก ใช้เหรียญสีฟ้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าคาถาเนี่ยมัน drop จากบอสอ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบอสดูเรียวครับผม drop คาถาสองอันแล้วก็มีคาถาเนี่ยแหละอ่า ใช่ไหม drop จากดูเรียวใช่ไหมดูเรียวนั่นแหละอ่า drop จากดูเรียวครับผมก็คือไอ้หนอน หนอนพิษที่มันอยู่ตรงเนี้ยซึ่งเราเราเล่นมาเราเล่นใหม่อยู่แล้วเออมันเพิ่งสตาร์ท มันมันเพิ่งเริ่ม season เนาะเราเล่นใหม่อยู่แล้วมันเราไม่ได้ไปสู้บอสถึงตรงนั้นนะเพราะเรากำลังเพิ่งจะเก็บเลเวล ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีหาง่ายสุดก็คือ มาสุ่มจากตรงนี้ครับผมสุ่มจากนี้กดนี่เราก็เลือกที่อ่า quarter staff เห็นไหมใช้หนึ่งร้อยเหรียญแล้วเหรียญหาจากไหนเราเป็นผู้เล่นใหม่เหรียญหาจากไหนเหรียญก็หาจากพวกกิจกรรมครับผมคุณไปวิ่ง Helltide ก็ได้วิ่ง Helltide มันจะมีไอ้วงวงอีเวนต์สีส้มๆอ่ะอ่าคุณก็จะได้เหรียญมาละ แล้วเหรียญมาก็เอามาสุ่มครับผมถามว่าทำไมหาง่ายผมคิดว่าที่มันหาง่ายเพราะว่าคาถาเนี่ย มัน unique มันน้อยครับผมมันมีโอกาสที่จะได้คาถานี้ค่อนข้างง่าย ถ้าอย่างเราไปซื้อไปสุ่มแหวนเนี่ย unique มันเยอะมันอาจจะไปออกเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยเออ หมายก็คาถาแต่ว่าคาถาเนี่ยมันจะใช้หนึ่งร้อยนะครับอ่ะ ไม่ได้ผมกด เอ่อ มาแบบว่ามีเหรียญเก้าร้อยเนี่ยกดไปเก้าครั้งก็ได้แล้วครับผมเออคาถา แต่จริงๆอ่ะขอเพื่อนง่ายกว่าขอคนอื่นก็ได้มันขยะครับผมบอกเลย คือถ้าของที่มันไม่มีดาวอ่ะมันก็เป็นกลายเป็นขยะเลยสำหรับคนที่เขามีแล้ว ถูกไหมอ่ะเราลองขอเขาได้เพราะว่าพอเราได้คาถามาเราจะ เหมือนเล่นเกมใหม่อ่ะเออผมบอกเลยนะเหมือนคุณเล่นเกมใหม่ทำไมผมอย่างนี้ มันกลายเหมือนคุณเล่นเกมใหม่ไปเลยครับผม เอ่อต่อไปก็ คือสิ่งสำคัญมีแค่คาถาเพราะว่าอะไรเพราะว่า สิ่งที่ใส่ที่เหลือมันจะแค่เพิ่ม damage เพิ่มความไวเพิ่มอะไรเท่านี้แต่สิ่งสำคัญที่จะเป็นเอ่อ mechanic ของ build นี่ก็คือคุณต้องใส่คาถาแค่นั้นแหละ พอใส่คาถาปุ๊บมันก็จะโหดเลยอ่ะดู เพราะตอนแรกเราจะตีธรรมดาไงใช่ไหมอ่าตอนแรกเราจะตีธรรมดาแชะแชะแชะแล้วมันจะช้า damage มันจะน้อยทีนี้พอเราใส่คาถาปุ๊บ เอ่อเราจะสามารถใช้ skill ได้ไม่จำกัด คุณก็คือคุณจะโหดทันทีครับผม อ่า โหดปุ๊บจากนั้นก็ ต่อไปจะเป็นหาแหวนกับหมวกมาใส่ครับผม นี่เป็น Ring of Midnight Sun หมวกจักรนอตครับผมผมเรียกหมวกจักรนอตหมวก อ่า Harmony ครับผมปึ๊กพอใส่ปุ๊บเนี่ย คือพอคุณใส่แหวนกับหมวกปุ๊บสมมติว่าผมคุณเคยตีทีละพันเนี่ยอาจจะเป็น ก็ขึ้นเป็นแสนเป็นล้านได้เลยถ้าคุณใส่ หมวกกับแหวนนะ ที่เหลือ แล้วแต่ครับผม เออ แล้วแต่ว่าคุณหาไหนได้ดี คุณก็ใส่นะ เน้น ถ้าคุณเก็บของมีดาวได้อ่ะคุณก็ใส่ไป เก็บของมีดาวได้ คุณก็ใส่ไป ถุงมือแหวน นี่ อย่างผมใส่แหวนม่วง ก็ไม่ได้จำเป็นนะผมแหวนม่วง แค่ผมลองใส่แล้วเออรู้สึกว่ามันแรงกว่าเฉยๆ อย่างแหวนเราจะใส่อ่าทั่วไปก็ใส่เอฟเฟกเป็นอ่า เวเวลเล่ feature ก็คืออ่า feature ก็คือมันยิงไปแล้วมันจะเด้งกลับครับผมอ่าเห็นไหม มันก็จะเคลียร์มันได้ดีขึ้น แต่ผมลองยิงนะผมลอง test ว่าเออยิงผมรู้สึกว่า damage มันเบา เพราะว่าผมได้แหวนม่วงมา ผมก็เลยลองใส่แหวนม่วงอ่ะ อีกอย่างก็คือแหวนม่วงมันมี resistance ครับผมมีค่ากันกันธาตุซึ่งพอขึ้นมา ขึ้นมา tier สี่เนี่ยกันธาตุมันค่อนข้างอันนี้อ่าก็เลยใส่แหวนม่วง แต่จริงๆอ่ะถ้าใส่อย่างเงี้ยอ่าเคลียร์ค่อนข้างไวดูดิ ปะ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  เห็นไหม อ่า ส่วน ถุงมือ ถุงมือ เอ่อใส่อะไรเนี่ย ไม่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 เพิ่ม attack speed ครับผม effect อ่า ถามว่าดูไงคุณก็ไปดูจากเว็บเมื่อกี้ครับผมที่ให้มา ค่อยๆเก็บของไปทีละชิ้น ค่อยๆทำของครับผมอ่า ถุงมือเขาก็บอกว่าอ่าถุงมือเราใส่ Moonlight นะอ่าได้ถุงมือมาก็ไปตี Moonlight ใส่ครับผม แหวนใส่อ่า redirect อ๋ออันนี้เขาใส่ redirect ครับผม redirect มันจะคนละตัวกับที่ยิงไปแล้วยิงกลับนะครับผมผมว่ายิงไปแล้วยิงกลับอ่ะมันฟาร์มง่ายดี แล้วก็ใส่ไอ้มันเป็น rebonding มั้ยผมเขียนว่า rebonding อ่ะ ส่วนรองเท้ารองเท้าเขาจะใส่เป็นอ่า maximum อ่า velocity ครับผม effect นี้ กางเกงใส่เป็นกางเกงตัวนี้ คือถ้าไม่มี อันนี้ที่เขาใส่กางเกงตัวนี้ได้เพราะว่า มันเพิ่ม maximum resource เพิ่ม max mana ครับผม ถามว่าพวกนี้จำเป็นไหมมันไม่ได้จำเป็นสำหรับการ ทำ build แต่มันจำเป็นสำหรับการ scale damage ขึ้นเฉยๆเนาะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าถ้าคุณจะทำถ้าคุณจะเล่น build นี้อ่ะก่อนอื่นแค่คุณไปหาคาถาใส่ปึ๊กคุณก็ได้แหละ แค่นั้น เนี่ย คุณใส่คาถาคุณก็เล่นได้เลยครับผม เนาะ จากนั้นก็หาของใส่เพื่อ scale damage เพิ่มขึ้นไป ปึ๊บ อ่า ก็ดู attack speed โอ้จัดรัสเซียครับผม เคลียร์ได้ชิวๆผมบอกเลยอ่า ส่วนการอัพ skill หรือว่า Paragon เว็บกูไปไหนการอัพ skill หรือว่า Paragon ก็ดูที่เว็บที่เราเปิดมาดีได้อ่าเมื่อกี้ได้เลยอ่าหน้านี้เนาะ skill อ่าคุณก็มาดู skill อ๋ออัพอันนี้ปั๊บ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 อ่า Paragon อัพอันนี้ปั๊บปั๊บถ้าคุณถึง Paragon แปลว่าคุณเลเวลหกสิบละคุณเป็นหมดแล้วแหละอ่า ปึ๊ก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  การเก็บเลเวล เก็บเลเวลช่วงแรกก็อาจจะ เอ่อยังไงถ้ามาเล่นใหม่ก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องอะนะครับผมเนาะเพราะว่าแต่จบเนื้อเรื่องอะคุณจะเลเวล อืมห้าสิบกว่าแล้ว เออ วิ่งอีกนิดนึงก็หกสิบห้าสิบกว่าคุณก็อาจจะไปวิ่งอ่า Helltide เออไปวิ่ง Helltide เพื่อที่จะวิ่งเก็บเหรียญอีเวนต์เอามาเปิดคาถาอะไรพวกนี้ครับผมช่วงแรกก็พยายามอดทนเล่นเนื้อเรื่องไปแต่มันแป๊บเดียวครับผมประมาณ สี่ห้าชั่วโมงก็จบแล้วนะเนื้อเรื่องอ่ะผมว่า หรือก็ไปวิ่ง Helltide ดูบอส คอนเทนต์ก็มี Helltide อ่าวิ่ง Helltide ลง Nightmare Dungeon คือของพวกนี้ถ้าไม่รู้ว่าทำไงเล่นเนื้อเรื่องไปครับผมเดี๋ยวมันจะสอนอ่าพอลง Nightmare Dungeon อาจจะได้เหรียญเหรียญเสร็จคุณก็ไปลงอ่า The Pit ที่เมืองนี้ไอเสา ลง Pit หลักๆเราน่าจะอยู่กันที่ Pit นี่เยอะที่สุดครับผมเพราะว่า มัน เป็นการเก็บเลเวล Paragon แล้วเก็บเลเวลของกิบ Paragon ซึ่ง มันลงสนุกเพราะว่ามันไม่ต้องใช้มันถอดสมอง อ่าแล้วก็มาลง The Pit มันถอดสมองเล่นครับผมเพราะว่าแค่เข้าไปฆ่ามอนให้แถบเต็มพอแถบเต็มก็สู้บอส ก็จบอัพเลเวลกิบ อ่าถ้าลง Nightmare ก็ต้องเปิดกุญแจ Nightmare พวกนี้ เป็นอ่า sigil เปิดกุญแจ Nightmare เข้าไปตีตีตีอาจจะมีอ่าเขาเรียกอะไร object มีเงื่อนไขให้ทำในนั้นถึงจะผ่าน อ่า หรือถ้าจะไปลงตัวนี้อ่า Inferno Inferno นี่ ผมว่ามันมันนานครับผม เออ มันเล่นเป็น wave เป็น wave ไป มอนจะเข้ามาลุมเป็น wave จนครบ wave ก็ฆ่าบอสฆ่าบอสเสร็จก็ อ่าเลือกของรางวัลเอาไว้เก็บ พวกทรัพยากรตีบวก อ่า Nightmare เอาไว้ไปเก็บอ่าวัตถุดิบ เหรียญอ่าที่เราจะลงอ่านะ ลง เหรียญเนี้ยอ่าเนี่ยเนี่ย ใช่ไหม อ่า แล้วก็มาลงอันนี้จุดจบอะก็คือส่วนใหญ่เรามาจบตรงนี้แล้วมีอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือ อ่านี่ครับผมเป็น มันอยู่ตรงนี้ Under City อันนั้นก็คือมันจะ target route ได้ก็คือสามารถ เลือกได้ว่าเราจะลงเพื่อจะเอาของรางวัลเป็นอะไร แต่ตรงนั้นก็ต้องแข่งกับเวลาไว้เราว่ากันวันหลังช่างมันเถอะ อันนั้นเอาไว้ฟาร์มผมเอาไว้เอาไปฟาร์ม rune แป๊บหนึ่ง อ่า ถ้าผู้เล่นใหม่หลักๆ อาจจะเอาง่ายๆเลยไอ้ทุนไปวิ่ง เอ่อ Helltide วิ่งคือเดี๋ยวนี้ season ใหม่มาเนี่ย monster มันเยอะครับผม ฟาร์มเพลินๆไม่ได้น่าเบื่อไม่ได้อะไร ตีไปเรื่อยๆเลเวลขึ้นปึ้ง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 บอกเลยแป๊บเดียวเก็บเลเวลแป๊บเดียว พอ warp คุณ warp มา Helltide เนาะอ่า warp สมมติคุณ warp มา Helltide คุณไม่เคยเล่น หาไอ้ตัวนี้ครับผม นี่มันจะเป็นหน้าแดงๆ แล้วคุณวิ่งไปแถวนั้น วิ่งไปฟาร์มแถวนั้น เพราะว่ามันจะมีคนเปิด มันจะมีคนที่เขาเปิดเรียกบอสขึ้นมาพอตอนเปิดเรียกบอสเนี่ย monster มันจะชุมออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ของมันจะตกเยอะ อ่าคุณก็พยายามฟาร์มนะนี่อย่างสีส้มเนี่ยเป็นอีเวนต์ คุณก็แวะมาทำอีเวนต์เดินไปดูบอสว่าเอ๊ะมีคนเปิดไหมตอนเวลามีคนเปิดมันจะกระพริบบอกครับผม ถ้าไม่มีคนเปิด เราก็ไปอ่าไปฟาร์มอีเวนต์ ฟาร์มอีเวนต์เดี๋ยวถ้าอีเวนต์เสร็จเราจะได้เหรียญอ่านี่มีคนเปิดเห็นไหม ฟาร์มอีเวนต์เราได้เหรียญได้เหรียญไปสุ่มคาถาอ่า เนี่ยพอมีคนเปิดอ่าฟาร์ม นี่ ฟาร์มชิวๆครับผม monster เยอะ ถึงสู้มันสู้ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าอันนี้ผมมาอยู่ที่ World Tier สี่เฉยๆมันเลยดูว่ามันโหดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนแรกเราอยู่ที่ เอ่อ แล้วก็พยายามปลดล็อก พยายามปลดล็อกตัว Torment หนึ่งนะครับ อ่าเพราะว่าของมันจะดีกว่า การปลดล็อก Torment หนึ่งน่าจะต้องไปลงไอพิษที่บอกเมื่อกี้ไอเสาเมื่อกี้ให้ อยู่ที่ชั้นยี่สิบคุณก็จะปลด Torment หนึ่ง อ่า เนี่ยเห็นไหมว่ามันตีไวครับผมตีไวแล้วมี barrier ดู ตีไวมี barrier ตีแรงตีชิตี over overpower แล้วมันไม่ดียังไงอ่ะไอ้ดูแล้วแล้วมันฟาร์มไวมันขึ้นที่ไวครับผมดูดิเนี่ยคุณได้ของเยอะแยะแบบนี้แหละ อ่ะ ปั๊บปั๊บ นี่พอได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบ แล้วก็มาเปิดกล่องครับผม กล่องมันใช้เจ็ดสิบห้าหรือว่าถ้ากล่องสีส้มกล่องแรๆมันจะใช้สองร้อยห้าสิบถ้ากล่องอาวุธอ่ามันจะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบนี่มาเปิดนี่เห็นไหมได้ดาวเห็นไหม ของที่เราใส่ก็เป็นของดาวครับผม นี่ maximum life อ่าตัวนี้เป็นเพิ่มเลือด มีดาวคุณก็ mark เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้ใช้พวกนี้อาจจะไปย่อยทิ้งหมดเลย เพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันมันก็สู้ของดาวไม่ได้ครับผม ไงเราก็ไปจบที่ของดาวอยู่ดี ก็จะเลยไม่ได้เสียเวลาดูเท่าไหร่ นอกจากตอนที่ยังไม่ได้มีดาวอ่ะถึงจะดู ถ้ายังไม่มีดาวก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะอันนี้ดีกว่าที่เราใส่อยู่หรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่นบิวอ่า ควยวอลเล่ สะบัดปีกขนนก ยังไงไปลองเล่นกันดูครับผมเออเออเออ เออข้อเสียของบิวนี้คือถ้ามันไม่ได้ตีนะครับผมถ้ามันไม่ได้ถ้ามันเดินเฉยๆเดี๋ยวมันจะบางมาก ไอโดนไม้หวดกระบาลแตกได้ครับผมนะเออ นะ ก็คลิปนี้เมื่อกี้เผื่อพูดอะไรนะลืมไปละ อืม จำไม่ได้ครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้พูดอะไรอยู่ไม่รู้ก่อนที่จะท้ายจะจำไม่ได้ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมลองไปเล่นกันดูเนาะสำหรับบิวควยเอ่อควยวอลเล่ซึ่งคุณจะต้องเล่นอ่ะเพราะว่ามันเป็น meta ของ เอ่อ Season นี้ แล้วก็เป็นอาชีพใหม่ด้วยยังไงคุณก็ต้องเล่นอยู่ดีถ้าคุณซื้อมา ครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ